สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะเราก็มาดูเพื่อนร่วมโลกของเราอีกตระกูลหนึ่งนะครับ ก็คือตระกูลหอยครับ ก็กำลังจะสวนทางกันหรือเปล่าครับ อ่า ไปเรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชม เห็นว่าเป็นของแปลก <coughs> ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ เป็นอะไรยังไงก็ลองดูนะครับ รู้สึกว่าเขาจะไต่มาบนใบกล้วยแล้วมาเจอกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สวนทางกันครับ อ่า ก็เลยขอข้ามตัวเพื่อนไปกันแล้วกัน อ่า ครับ เขาจะไปช้าๆครับ อ่า อ่า ครับผม อยู่บนใบกล้วยสูงพอสมควรครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดจับไม่ดีตกลงไปก็คงจะมีการบาดเจ็บการสาหัสกันบ้างแล้วล่ะ ครับท่านผู้ชมครับ อ๋อครับผมยอมให้ <coughs> เพื่อนเหยียบบ่า <coughs> นะครับ ผ่านไปได้ด้วยดี แสดงว่าความเป็นมิตร ช่วยเหลือเกื้อกูลได้ <coughs> ยอมสละหลังของตนเองให้เพื่อนขี่ข้ามไปได้นะครับท่านผู้ชมครับ และสุดท้ายมิตรภาพก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีของหอยสองตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อ่าอ่าเขาก็ไปตามทางใครทางมันนะครับ คงจะต้องใช้เวลาสวัสดีท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ